สวัสดีครับกลับมาพบกับผมราชันบอลเต็งนะครับก่อนอื่นเลยนะครับต้องขออภัยทุกท่านนะครับหยุดไป2วันนะครับแต่ผลงานในกลุ่ม Super VIP ของเราก็ยังทำงานกันต่อเนื่องครับคู่แรกนะครับแมนซิตี้นะครับเปิดบ้านเอาชนะอาร์เซนอลไป 4-1 ครับคู่นี้นะครับต้องขอแสดงความเสียใจกับแฟนๆอาร์เซนอลนะครับบอลมันแพ้ทางกันจริงครับคู่นี้นะครับผมเลือกต่อแมนซิตี้นะครับในเลทครึ่งควบลูกครับผลสรุปคู่นี้ก็บวกเต็มไปครับและคู่นี้นะครับผมคิดว่าน่าจะมีอย่างต่ำ3ประตูแน่นอนครับเลยใส่ไปเลยครับ2ลูกครึ่งควบ3ครับก็บวกไปอีกครับและอีก1คู่นะครับนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับเปิดบ้านเอาชนะไบรตันไป 3-1 ครับอย่างว่าแหละครับฟอเรสต์ตอนนี้หนีตายนะครับคู่นี้นะครับผมเลือกลองนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับในเลท1ลูกครับผลสรุปคู่นี้ก็บวกเต็มครับก็ขอแสดงความยินดีกับสมาชิกทุกท่านในกลุ่มด้วยนะครับและผลงานโดยรวมของเราก็ยังบวกกันต่อเนื่องครับตามที่ทุกท่านเห็นตรงนี้ได้เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนนะครับสนใจจะรับที่เด็ดส่งตรงถึงมือถือทุกวันแบบนี้เนี่ยก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสมัครเข้ากลุ่ม VIP เป็นครอบครัวเดียวกันแบบฟรีๆได้เลยนะครับ โดยแอดไปที่ @rbt1488 จำง่ายๆครับเพียงพิมพ์แอดนำหน้าตามด้วย rbt1488 หรือถ้าไม่ถนัดก็คลิกที่ลิงก์ที่แนบอยู่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับในกลุ่มเขามีบอลเต็งบอลสเต็ปเล่นกันทุกวันนำบอลสดเล่นกันทุกคู่การันตีทุกท่านได้มากกว่าเสียแน่นอนครับเราอยู่กันเป็นครอบครัวนะครับทางกลุ่มของเราไม่มีเก็บรายเดือนนะครับหากเพื่อนๆพี่ๆคนไหนนะครับอยู่กลุ่มอื่นแล้วยังเสียมากกว่าได้นะครับลองเปิดใจมาเป็นครอบครัวเดียวกับเรานะครับหรือถ้ายังตัดสินใจไม่ได้นะครับลองทักเข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้ครับและก่อนจะไปวิเคราะห์ฟุตบอลกันในวันนี้นะครับผมก็ฝากทุกท่านด้วยครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับทางช่อง YouTube Channel ราชันบอลเต็งกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับและสำหรับวันนี้นะครับวันศุกร์ที่ 28 เมษายน 2566 เราก็มีคู่ที่น่าสนใจมาฝากทุกท่านถึง 5 คู่ด้วยกันครับคู่แรกนะครับในศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีครับสเปเซียนะครับเปิดบ้านพบกับมอนซ่าคู่ที่ 2 ในศึกลาลีก้าสเปนครับโอซาซูน่าเปิดบ้านพบกับเรอัลโซเซดัดคู่ที่ 3 ในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันครับโบคุมเปิดบ้านพบกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์คู่ที่ 4 ในลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับสตาร์บุกนะครับเปิดบ้านพบกับโอลิมปิกลียงและคู่ VIP สำหรับค่ำคืนนี้นะครับจะเป็นทางด้านเลเช่นะครับเปิดบ้านพบกับโอดิเนเช่ คู่แรกเราไปดูกันที่ศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีครับจะเป็นทางด้านสเปเซียนะครับที่จะเปิดอัลเบโตปิโคพบกับมอนซ่าครับคู่นี้เตะกันในเวลา 1:45 นะครับโดยในอันดับตารางคะแนนตอนนี้สเปเซียอยู่อันดับที่ 17 แข่งไปแล้ว 31 นัดครับชนะ 5 เสมอ 12 แพ้ไปอีก 14 เก็บได้ 27 แต้มเข้าอยู่ที่ 16.1% ส่วนทางด้านมอนซ่าตอนนี้อยู่อันดับที่ 12 แข่งไปแล้ว 31 นัดครับชนะ 11 เสมอ 8 แพ้ไปอีก 12 เก็บได้ 41 แต้มเข้าอยู่ที่ 35.5% เกมในบ้านสเปเซียเล่นไปแล้ว 16 นัดครับชนะ 3 เสมอ 8 แพ้ไปอีก 5 เข้าอยู่ที่ 18.8% ส่วนทางด้านมอนซ่าเล่นเกมเยือนไปแล้ว 15 นัดครับชนะ 5 เสมอ 4 แพ้ไปอีก 6 เข้าอยู่ที่ 33.3% ครับคู่นี้เคยเจอกันมา 5 ครั้งนะครับเป็นทางด้านสเปเซียนะครับที่เคยเอาชนะไปได้ 2 ครั้ง เสมอกัน 2 ครั้ง และมอนซ่าเอาชนะไปได้ 1 ครั้ง นั่นก็คือเกมล่าสุดนะครับมอนซ่าเปิดบ้านเอาชนะสเปเซีย 2-0 ส่วนเกมล่าสุดในบ้านสเปเซียนะครับย้อนไปเมื่อปี 2010 ครับสเปเซียเปิดบ้านเอาชนะมอนซ่า 3-0 ฟอร์ม 10 นัดล่าสุดรวมทุกการของทางด้านสเปเซียนะครับชนะ 1 เสมอ 6 แพ้ไปอีก 3 เข้าวินไป 4 จบเกมสูงไป 4 เกมล่าสุดนะครับบุกไปเสมอกับพามโบเรีย 1-1 ส่วนเกมในบ้านล่าสุดนะครับเป็นการเปิดบ้านแพ้กับลาซิโอ 0-3 เปิดบ้านเสมอกับซาแลติตาน่า 1-1 ครับส่วนทางด้านมอนซ่านะครับฟอร์ม 10 นัดล่าสุดรวมทุกรายการนะครับชนะ 4 เสมอ 3 แพ้ไปอีก 3 เข้าวินไป 5 จบเกมสูงไป 4 เกมล่าสุดนะครับเปิดบ้านเอาชนะฟิออเรนติน่า 3-2 ส่วนเกมเยือนล่าสุดนะครับเป็นการบุกไปเอาชนะอินเตอร์มิลาน 1-0 บุกไปเสมอกับอูดินิเช่ 2-2 ครับฟอร์มการยิงประตู 10 นัดหลังนะครับสเปเซียยิงไป 9 เสียไป 14 ผลต่างลบ 5 เฉลี่ยได้ 0.9 ลูกต่อเกม ส่วนทางด้านมอนซ่านะครับยิงไป 11 เสียไป 13 ผลต่างลบ 2 เฉลี่ยได้ 1.1 ลูกต่อเกมครับเดี๋ยวเราไปดูสภาพความพร้อมของทางเจ้าบ้านสเปเซียนะครับตัวเจ็บก็จะมีเอมบาร่าเอนโซล่าชูอัลมูตินโยจูเลียสเบกด้านการจัดทัพคาดว่าจะมาในระบบ 4-3-3 นะครับโดยหลักๆเลยจะมีเอสโปซิโตครับดานิเอเรเวเดเอมานูเอลยาซีและเอมาลาเอนโซล่าส่วนทางด้านมอนซ่านะครับไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนนะครับคาดว่าวันนี้เตรียมจัดทัพในระบบ 3-4-2-1 นะครับโดยหลักๆเลยจะมีเจียลูก้าคาปารีครับอันเดรียโคปานีและอันเดรียเปรตักนาครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่เงื่อนไขของทางธุรกิจเกมนี้กันสักนิดนึงนะครับแฮนดิแคปเกมนี้ไหลราคาบนมาเป็นเสมอกันนะครับราคา 2 ให้มอนซ่าต่อปอปอสูงต่ำราคาบนอยู่ที่ 2 ลูกควบ2ลูกครึ่งราคา 2 อยู่ที่ 2 ลูกครึ่งครับทัศนะวันนี้นะครับเจ้าบ้านสเปเซียไม่ชนะใครมา 5 เกมติดต่อกันครับบอกตรงถึงผลงานที่ห่วยแตกของพวกเขาได้เป็นอย่างดีครับขณะที่ทีมเยือนมอนซ่าครับช่วงหลังกำลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับชนะมา 2 เกมติดและทั้ง 2 นัดที่พวกเขาชนะนี่ก็คือทีมแข็งแกร่งอย่างอินเตอร์มิลานและฟิออเรนติน่าครับเรทราคาเปิดออกไม่เสมอมอนซ่าแนะนำว่าอยู่ฝั่งทีมเยือนดีที่สุดครับเพราะมอนซ่าชนะมา 2 เกมติดและชนะทีมใหญ่ได้ทั้ง 2 เกมครับย่อมมีขวัญและกำลังใจสูงขึ้นครับเกมนี้แนะนำว่าอยู่ทางมอนซ่าน่าจะบุกมาเอาชนะเจ้าบ้านได้อย่างแน่นอนครับเกมนี้นะครับเลือกเชียร์เลือกลงทุนนะครับขอไปทางมอนซ่านะครับในเรทเสมอฟันธงมอนซ่าบุกมาชนะสเปเซียได้ 2-1 จัดไปครับ คู่ที่2นี้เราไปดูกันที่ศึกลาลีก้าสเปนครับจะเป็นทางด้านโอซาซูน่านะครับที่จะเปิดเอลซาดาพบกับเรอัลโซซาดัดครับคู่นี้เตะกันในเวลาตี 2นะครับโดยในตารางคะแนนตอนนี้โอซาซูน่าอยู่อันดับที่ 8 แข่งไปแล้ว 31 นัดครับชนะ 12 เสมอ 8 แพ้ไปอีก 11 เก็บได้ 4 แต้มค่าเรทอยู่ที่ 38.7% ส่วนทางด้านโซซาดัดตอนนี้อยู่อันดับที่ 4 แข่งไปแล้ว 31 นัดครับชนะ 16 เสมอ 7 แพ้ไปอีก 8 เก็บได้ 55 แต้มค่าเรทอยู่ที่ 51.6% โอซาซูน่าเล่นในบ้านไปแล้ว 15 นัดครับชนะ 8 เสมอ 1 แพ้ไปอีก 6 ค่าเรทอยู่ที่ 53.3% ส่วนทางด้านโซเซดัดเล่นเกมเยือนไปแล้ว 16 นัดครับชนะ 8 เสมอ 3 แพ้ไป 5 เข้าเรทอยู่ที่ 50% ครับ Head to Head 5 นัดหลังสุดที่คู่นี้เจอกันนะครับโซเซดัดเอาชนะรวดไป 4 ครั้งเลยครับโอซาซูน่านะครับเอาชนะได้ 1 ครั้งนะครับตั้งแต่ปี 2021 เกมล่าสุดนะครับโซเซดัดเปิดบ้านเอาชนะโอซาซูน่า 2-0 ส่วนเกมล่าสุดในบ้านโอซาซูน่านะครับย้อนไปเมื่อปี 2021 เลยครับโอซาซูน่าเปิดบ้านแพ้กับโซเซดัด 0-2 และฝั่งที่ทำกำไรได้มากกว่าจะเป็นทางด้านโซเซดัดนะครับ5นัดหลังสุดเขากินตังโอซาซูน่าไปได้ 4 ครั้งครับนั่นก็คือ 4 เกมล่าสุดนะครับและคู่นี้เจอกัน5นัดหลังสุดนะครับส่วนใหญ่จบสกอร์ต่ำไปถึง 4 ครั้งเลยครับฟอร์ม 10 นัดล่าสุดรวมทุกการของทางเจ้าบ้านโอซาซูน่านะครับชนะ 4 เสมอ 2 แพ้ไป 4 เข้าวินไป 5 จบเกมสูงไป 4 เกมล่าสุดนะครับบุกไปแพ้กาดิสมา 0-1 ส่วนเกมในบ้านล่าสุดนะครับเป็นการเปิดบ้านเอาชนะเรอัลเบติสได้ 3-2 เปิดบ้านเอาชนะเอลเช่ได้ 2-1 ครับส่วนทางด้านโซเซดัดนะครับฟอร์ม 10 นัดล่าสุดรวมทุกการชนะ 3 เสมอ 4 แพ้ไป 3 เข้าวินไป 3 จบเกมสูงไป 1 เกมล่าสุดนะครับบุกไปเสมอกับเรอัลเบติส 0-0 และก่อนหน้านั้นนะครับเป็นการบุกไปแพ้แอตเลติกบิลเบามา 2-0 ครับฟอร์มการยิงประตู 10 นัดล่าสุดนะครับโอซาซูน่ายิงไป 8 เสียไป 10 ผลต่างลบ 2 เฉลี่ยได้ 0.8 ลูกต่อเกมส่วนทางด้านโซเซดัดนะครับยิงไป 7 เสียไป 8 ผลต่างลบ 1 เฉลี่ยได้ 0.7 ลูกต่อเกมครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่เงื่อนไขของทางธุรกิจเกมนี้กันสักนิดนึงนะครับแฮนดิแคปก่อนไหลราคาบนให้ทางโซเซดัดนะครับบุกมาต่อปปราคา 2 อยู่ที่ครึ่งลูกสูงต่ำราคาบนอยู่ที่ 2 ลูกราคา 2 อยู่ที่ 2 ลูกควบ 2 ลูกครึ่งครับทัศนะวันนี้นะครับมั่นใจว่ายังไงเจ้าบ้านโอซาซูน่าก็ไม่แพ้คารังตัวเองครับเพราะพวกเขากำลังมั่นใจเต็มเปี่ยมครับหลังคว้าชัยมา 3 นัดใน 4 เกมล่าสุดและผลิตสกอร์มากมายก่ายกองรวมทั้งสิ้นกว่า 7 ประตูเลยทีเดียวครับนอกจากนี้นะครับการได้ลงบูในรังเหย้าของตัวเองแบบนี้ยิ่งทำให้พวกเขากุมความได้เปรียบมากยิ่งขึ้นเลยครับส่วนทางกับทีมเยือนเรอัลโซเซดัดนะครับที่บูนอกรังอาการไม่ค่อยดีเลยครับหลังที่ไม่ชนะใคร 5 เกมเยือนท้ายลีกครับและโดนทะลวงแนวรับยับเยินไปกว่า 6 เม็ด แถมมีถึง 4 ครั้งนะครับที่ยิงใครไม่ได้เลยครับต้องบอกว่าทุกอย่างเข้าทางเจ้าถิ่นแทบครบถ้วนครับครั้นจะฝากความหวังให้พังสกอร์เก็บชัยในสภาพนี้ดูทรงและคงยากครับแนะนำว่าอยู่ฝั่งรองลุ้น 2 มุมคุ้มยิ่งกว่าคุ้มแน่นอนครับเกมนี้นะครับเลือกเชียร์เลือกลงทุนนะครับขอลองไปทางโอซาซูน่านะครับในเลทปอปอฟันธงคู่นี้เสมอกัน 1-1 จัดไปครับ คู่ที่ 3 เราไปดูกันที่ศึกบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับจะเป็นทางด้านโบคุมนะครับที่จะเปิดโวโดเวียรูสตาดิโอนพบกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับคู่นี้เตะกันในเวลา 1:30 นะครับ โดยในอันดับตารางคะแนนตอนนี้โบคุมอยู่อันดับที่ 15 แข่งไปแล้ว 29 นัดครับชนะ 8 เสมอ 3 แพ้ไปอีก 18 เก็บได้ 27 แต้มเข้าอยู่ที่ 27.6% ส่วนทางด้านดอร์ทมุนด์นะครับตอนนี้ขึ้นมาอยู่อันดับที่ 1 แล้วครับแข่งไปแล้ว 29 นัดชนะ 19 เสมอ 3 แพ้ไป 7 เก็บได้ 60 แต้มเข้าอยู่ที่ 45.5% เกมในบ้านโบคุมเล่นไปแล้ว 14 นัดครับชนะ 6 เสมอ 1 แพ้ไป 7 ค่าเรทอยู่ที่ 42.9% ส่วนทางด้านดอร์ทมุนด์เล่นเกมเยือนไปแล้ว 15 นัดครับชนะ 7 เสมอ 2 แพ้ไป 6 ค่าเรทอยู่ที่ 46.7% ครับ Head to Head 5 นัดหลังสุดที่คู่นี้เจอกันนะครับผลัดกันเอาชนะไปคนละ 2 ครั้งครับแล้วก็เสมอกัน 1 ครั้งเกมล่าสุดนะครับโบคุมเปิดบ้านแพ้กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ 1-2 และฝั่งที่ทำกำไรได้มากกว่านะครับจะเป็นทางด้านโบคุมนะครับ5นัดหลังสุดเขากินตังดอร์ทมุนด์ไปได้ 3 ครั้งดอร์ทมุนด์กินตังโบคุมไปได้ 2 ครั้งนั่นก็คือ 2 เกมล่าสุดนะครับและคู่นี้เจอกัน5นัดหลังสุดนะครับจบสกอร์สูงไป 2 ครั้งสกอร์ที่เกิดขึ้นนะครับมี 3-4 และก็ 1-3 ครับฟอร์ม10นัดล่าสุดรวมทุกการของทางเจ้าบ้านโบคุมนะครับชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ไป 6 เข้าวินไป 4 จบเกมสูงไป 3 เกมล่าสุดนะครับเปิดบ้านแพ้กับวัวบวก5-1 และก่อนหน้านั้นนะครับก็เปิดบ้านแพ้กับสตุตการ์ดอีก 2-3 ครับส่วนทางด้านดอร์ทมุนด์นะครับฟอร์ม10นัดล่าสุดรวมทุกการนะครับชนะ 5 เสมอ 2 แพ้ไป 3 เข้าวินไป 5 จบเกมสูงไป 6 เกมล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะไอทัชแฟรงก์เฟิร์ตได้ 4-0 ส่วนเกมเยือนล่าสุดนะครับเป็นการบุกไปเสมอกับสตุตการ์ด 3-3 บุกไปแพ้อาร์บีไลป์ซิก 2-0 ครับฟอร์มการยิงประตู 10 นัดล่าสุดนะครับโบคุมยิงไป 8 เสียไป 20 ผลต่างลบ 12 เฉลี่ยได้ 0.8 ลูกต่อเกมส่วนทางด้านดอร์ทมุนด์นะครับยิงไป 22 เสียไป 16 ผลต่างบวก 6 เฉลี่ยได้ 2.2 ลูกต่อเกมครับเดี๋ยวเราไปดูสภาพความพร้อมของทางเจ้าบ้านโบคุมนะครับตัวเจ็บจะมีทางด้านมาโกโยฮันสันและฟิลิปเฟอร์สเตอร์ครับ ด้านการจัดทัพวันนี้น่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับโดยหลักๆเลยจะมีทาคุมะอาซาโนะครับเควินสเตอร์เกอร์และฟิลิปฮอฟมันครับส่วนทางฝั่งดอร์ทมุนด์นะครับตัวเจ็บก็จะมีโทมัสมูเนียนิโก้ชลอตเตอร์เบคมาเตโมเร่จูเลียนดูแรนวิลด้านการจัดทัพวันนี้น่าจะมาในระบบ 4-3-3 ครับโดยหลักๆเลยจะมีจูดเบอร์ลิงแฮมครับเอมเรชานและเซบาสเตียนฮอยเลอร์ครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่เงื่อนไขของทางธุรกิจเกมนี้กันสักนิดนึงนะครับแฮนดิแคปเอเชียนะครับให้ทางดอร์ทมุนด์นะครับบุกมาต่อ1ลูกราคา2อยู่ที่ลูกควบครึ่งสูงต่ำราคาบนอยู่ที่3ลูกควบ3ลูกครึ่งราคา2อยู่ที่3ลูกครับดอร์ทมุนด์กำลังคึกเลยทีเดียวครับเพราะการเก็บ3คะแนนได้ในแมตช์ล่าสุดทำให้พวกเขาขึ้นไปหลังจ่าฝูงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับจึงทำให้นัดนี้จ้องเก็บ3คะแนนสถานเดียวครับถึงแม้ว่าเสือเหลืองจะมีสถิตินอกบ้านที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับจากการชนะใครไม่ได้เลยตลอด3นัดท้ายที่ลงเตะแต่ก็ยังว่าล่ะครับการเจอกับทีมรองบอลแบบนี้ยังไงก็ต้องเอาชนะให้ได้แหละครับที่มั่นใจขนาดนี้ก็เป็นเพราะว่าเจ้าบ้านก็คือโบคุมครับที่อยู่ในฟอร์มห่วยด้วยการชนะใครไม่ได้เลยตลอด4นัดท้ายจนทำให้ล่าสุดสุ่มเสี่ยงที่จะหล่นไปอยู่ในโซนตกชั้นซ้ำร้ายต้องรับมืออย่างจ่าฝูงด้วยไม่ว่าจะมองมุมไหนก็รอดยากด้วยประการทั้งปวงนะครับเกมนี้นะครับเลือกเชียร์เลือกลงทุนนะครับขอต่อไปทางดอร์ทมูลนะครับในเลท1ลูกฟันธงดอร์ทมูลบุกมาชนะโบคุมได้3-1 จัดไปครับ คู่ที่4ครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่ลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับจะเป็นทางด้านสตาร์บรูคนะครับที่จะเปิดสตาร์ทเดอรามไมนาวพบกับโอลิมปิกลียงครับคู่นี้เตะกันในเวลาตี 2นะครับโดยในอันดับตารางคะแนนตอนนี้สตาร์บรูคนะครับอยู่อันดับที่15แข่งไปแล้ว32นัดครับชนะ7เสมอ11แพ้ไปอีก14เก็บได้32แต้มค่าเรทอยู่ที่ 49%ส่วนทางด้านลียงตอนนี้อยู่อันดับที่ 7 แข่งไปแล้ว 32 นัดครับชนะ 14 เสมอ 8 แพ้ไปอีก 10 เก็บได้ 50 แต้มค่า rate อยู่ที่ 43.8% เกมในบ้านสตาร์บูเล่นไปแล้ว 16 นัดครับชนะ 4 เสมอ 6 แพ้ไปอีก 6 ค่า rate อยู่ที่ 25%ส่วนทางด้านลียงเล่นเกมเยือนไปแล้ว 16 นัดครับชนะ 7 เสมอ 3 แพ้ไป 6 เข้า rate อยู่ที่ 43.8% ครับ Head to Head 5 นัดหลังสุดที่คู่นี้เจอกันนะครับเป็นทางด้านลียงนะครับเอาชนะไปได้ 3 ครั้ง เสมอกัน 1 ครั้งสตาร์บูธเอาชนะไปได้ 1 ครั้ง นั่นก็คือเกมล่าสุดนะครับโอลิมปิกลียงเปิดบ้านแพ้กับสตาร์บูธ2-1 ส่วนเกมล่าสุดในบ้านสตาร์บูธนะครับย้อนไปเมื่อปี 2022 ครับคู่นี้เสมอกัน 1-1 และฝั่งที่ทำกำไรได้มากกว่าเป็นทางด้านโอลิมปิกลียงนะครับ5นัดหลังสุดก็กินตังสตาร์บรูไปได้ 3 ครั้งครับและคู่นี้เจอกัน 5 นัดหลังสุดนะครับจบสกอร์สูงไป 3 ครั้งครับสกอร์ที่เกิดขึ้นนะครับมี 1-2 3-1 แล้วก็ 2-3 ครับฟอร์ม 10 นัดล่าสุดรวมธุรการของ Star Blues นะครับชนะ 4 เสมอ 2 แพ้ไป 4 เข้าวินไป 4 จบเกมสูงไป 5 ถือว่าเป็นทีมทำตังค่อนข้างเยอะนะครับเกมล่าสุดบุกไปเอาชนะแรงได้ 2-0 ส่วนเกมในบ้านล่าสุดนะครับเป็นการเปิดบ้านเอาชนะอาชักซิโอมา 3-1 เปิดบ้านเอาชนะเอเจลแซมา 2-0 ครับส่วนทางด้านโอลิมปิกลียงนะครับฟอร์ม 10 นัดล่าสุดรวมธุรการนะครับชนะ 5 เสมอ 3 แพ้ไปอีก 2 เข้าวินไป 5 จบเกมสูงไป 6 เกมล่าสุดนะครับเปิดบ้านแพ้โอลิมปิกมาร์เชยมา 1-2 ส่วนเกมเยือนล่าสุดนะครับเป็นการบุกไปเอาชนะตูลูสมา 1-2 บุกไปแพ้น้องมาอีก 1-0 ครับฟอร์มการยิงประตู 10 นัดล่าสุดนะครับสตาร์บุ๊กยิงไป 16 เสียไป 14 ผลต่างบวก 2 เฉลี่ยได้ 1.6 ลูกต่อเกมส่วนทางด้านโอลิมปิกลียงนะครับยิงไป 16 เสียไป 11 ผลต่างบวก 5 เฉลี่ยได้ 1.6 ลูกต่อเกมครับเดี๋ยวเราไปดูสภาพความพร้อมของทางเจ้าบ้านสตาร์บรูคก่อนนะครับตัวเจ็บนะครับจะมีเกอร์ซิโนไนยัมซี่ครับเอจิคาวาชิมะเอดูอาซอบอนด้านการจัดทัพวันนี้น่าจะมาในระบบ 3-4-2-1 นะครับโดยหลักๆเลยจะมีมอร์แกนแซนสันมูฮามาดูดิยาร่าและมูฮามาดูดิอาโรครับส่วนทางด้านโอลิมปิกลียงนะครับไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนแม้แต่รายเดียวครับด้านการจัดทัพวันนี้น่าจะมาในระบบ 4-3-1-2 นะครับโดยหลักๆเลยจะมีรายันเชอร์กี้ครับแบรดลีย์บาโคราและอเล็กซองลากาเซสครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่สนนราคาของคู่นี้กันสักนิดนึงนะครับแฮนดิแคปเอเชียนะครับให้โอลิมปิกลียงนะครับบุกมาต่อปปราคา 2 เสมอกันสูงต่ำราคาบนอยู่ที่ 2 ลูกครึ่งราคา 2 อยู่ที่ 2 ลูกควบ 2 ลูกครึ่งครับสตาร์บุ๊กนะครับกลับมามีลูกคึดขึ้นมาบ้างนะครับในช่วงโค้งสุดท้ายของซีซั่นที่กำลังหนีตายเพราะชนะมา 2 เกมติดครับทำให้ตอนนี้ขยับขึ้นมาพ้นโซนหนีตายเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับแต่สถานการณ์ก็ยังถือว่ายังไม่ปลอดภัยครับส่วนลียงนะครับฟอร์มก็ยังขึ้นขึ้นลงลงแต่ก็ยังอยู่ในเส้นทางที่ดีต่อการลุ้นโควต้ายุโรปครับวันนี้นะครับทั้ง2ทีมน่าจะมีเป้าหมายเดียวกันนะครับคือน่าจะเน้นแต้มด้วยกันทั้งคู่ครับถึงลียงชื่อชั้นจะเหนือกว่าก็จริงครับแต่เกมนี้ก็ถือว่าไม่ง่ายในการไปเยือนครับมองดูแล้วว่าเกมนี้มุมเสมอเปิดกว้างมากกว่าครับและเมื่อเปิดราคามาแบบนี้แนะนำให้อยู่ฝั่งรองดีกว่าครับเกมนี้นะครับเลือกเชียร์เลือกลงทุนนะครับขอเลือกลองไปที่ Star Book นะครับในเลทปอปอฟันธงคู่นี้เสมอกัน 1-1 จัดไปครับคู่ที่5เนี่ยเราไปดูกันที่ศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีครับคู่นี้เป็นคู่ VIP สำหรับค่ำคืนนี้นะครับจะเป็นทางด้านเลเช่นะครับที่จะเปิดโคมูนาเล่วิอาเดลมาเร่นะครับพบกับโอดินิเช่คู่นี้เตะกันในเวลา 5 ทุ่มครึ่งครับ โดยในอันดับตารางคะแนนตอนนี้เลเช่อยู่อันดับที่ 16 แข่งไปแล้ว 31 นัดครับ ชนะ 6 เสมอ 10 แพ้ไป 15 เก็บได้ 28 แต้มเข้าลีดอยู่ที่ 19.4% ส่วนทีมเยือนอูดิเนเช่นะครับตอนนี้อยู่อันดับที่ 9 แข่งไปแล้ว 31 นัดครับ ชนะ 10 เสมอ 12 แพ้ไป 9 เก็บได้ 42 แต้มเข้าลีดอยู่ที่ 32.3%เกมในบ้านเลเช่เล่นไปแล้ว 15 นัดครับ ชนะ 2 เสมอ 7 แพ้ไป 6 เข้าลีดอยู่ที่ 13.3%ส่วนทางด้านอูดิเนเช่เล่นเกมเยือนไปแล้ว 16 นัดครับ ชนะ 5 เสมอ 4 แพ้ไป 7 เข้าลีดอยู่ที่ 31.3%ครับ Head to Head 5นัดหลังสุดที่คู่นี้เจอกันนะครับอูดิเนเช่เอาชนะไปได้ 3 ครั้งเลยครับเลเช่เอาชนะอูดิเนเช่ไปได้ 1 ครั้ง แต่นั้นตั้งแต่ปี 2020 นะครับ เกมล่าสุดนะครับอูดิเนเช่เปิดบ้านเอาชนะเลเช่ได้ 2-0 ย้อนไปเมื่อปี 2020 นะครับในบ้านเลเช่ตอนนั้นนะครับเลเช่เปิดบ้านแพ้อูดิเนเช่ 0-1 และฝั่งที่ทำกำไรมากกว่ากลับกลายเป็นทางด้านเลเช่นะครับ5นัดหลังสุดนะครับเขากินตังอูดิเนเช่ไปได้ 3 ครั้งครับและคู่นี้เจอกัน5นัดหลังสุดนะครับส่วนใหญ่จะจบสกอร์ต่ำนะครับ3ครั้ง สกอร์ที่เกิดขึ้นนะครับมี 2-0 1-1 และก็ 0-1 ครับฟอร์ม 10 นัดล่าสุดรวมทุกการของทางเจ้าบ้านเลเช่นะครับชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ไป 7 เข้าวินไป 2 จบเกมสูงไป 2 ถือว่าฟอร์มค่อนข้างแย่เลยนะครับไม่ชนะใครมา 8 นัดติดครับเกมล่าสุดนะครับบุกไปแพ้ AC มิลานมา 2-0 ส่วนเกมในบ้านล่าสุดนะครับเป็นการเปิดบ้านเสมอกับพามโรเดีย 1-1 เปิดบ้านแพ้กับนาโปลีอีก 1-2 ครับส่วนด้านอูดินิเช่นะครับฟอร์ม 10 นัดล่าสุดรวมทุกการนะครับชนะ 3 เสมอ 4 แพ้อีก 3 เข้าวินไป 4 จบเกมสูงไป 8 เกมล่าสุดนะครับเป็นการเปิดบ้านเอาชนะเคโมเนเช่มา 3-0 ส่วนเกมเยือนล่าสุดนะครับเป็นการบุกไปแพ้เอสโรมามา 3-0 บุกไปแพ้โบโลญญามาอีก 3-0 ครับฟอร์มการยิงประตู 10 นัดล่าสุดนะครับเลเช่ยิงไป 5 เสียไป 14 ผลต่างลบ 9 เฉลี่ยได้ 0.5 ลูกต่อเกม ส่วนทางด้านอูดิเนเช่นะครับยิงไป 14 เสียไป 16 ผลต่างลบ 2 เฉลี่ยได้ 1.4 ลูกต่อเกมครับเดี๋ยวเราไปดูสภาพความพร้อมของทางเจ้าบ้านเลเช่นะครับตัวเจ็บก็จะมีลอเรนโซโคลัมโบเพียงแค่รายเดียวเท่านั้นนะครับ ส่วนทางด้านมารินปองลาซิสนะครับต้องรอเช็คฟิตรวมไปถึงคริสเตียอสเดอร์มาครูครับด้านการจัดทัพวันนี้น่าจะมาในระบบ 4-3-3 นะครับโดยหลักๆเลยจะมีมอร์เทนฮูมันครับเฟเดริโก ดิฟรานซิสโก กาเบรียล สเตเฟซ่าและก็อัสซันซีเซ่ครับส่วนทางฝั่งอูดินิเช่ทีเบียนะครับตัวเจ็บจะมีทางด้านเอนโซเอบอสเพียงแค่รายเดียวเท่านั้นนะครับส่วนทางด้านเจอราร์ดเดโลเฟลนะครับยังต้องรอเช็คฟิตครับด้านการจัดทัพวันนี้น่าจะมาในระบบ 3-5-2 นะครับโดยหลักๆเลยจะมีซันดี้รอฟิกวาเลสเบโตและไอแซคซักเซสครับ ทัศนะวันนี้นะครับเจ้าบ้านเลเช่พวกเขามีผลงานย่ำแย่ครับไม่ชนะใครมา 8 เกมติดต่อกันเข้าไปแล้วครับบอกตรงถึงความห่วยของพวกเขาได้เป็นอย่างดีครับขณะที่ทีมเยือนนะครับอูนิเช่หลังไม่ชนะใครมา 3 เกมติดต่อกันแต่เกมล่าสุดก็คืนฟอร์มเก่งด้วยการเปิดบ้านอัดเคโมเนเช่มา 3-0 เรียกความมั่นใจมาให้กับพวกเขาได้เป็นอย่างมากครับคู่นี้นะครับจะไปทางไหนนะครับเดี๋ยวเราไปตามกันต่อได้ที่ LINE @rbt1488 เดี๋ยวผมสรุปและส่งบินไปให้ในกลุ่มนะครับรวมถึงบอลเต็งบอลสเต็ปคู่อื่นนะครับเจอกันก่อน 2 ทุ่มครับก่อนจะปิดคลิปกันในวันนี้นะครับเรามาสรุปกันอีกทีหนึ่งครับคู่แรกครับเลือกมอนซ่าในเลทเสมอคู่ที่2ลองโอซาซูน่าปอปอ คู่ที่ 3 ต่อดอร์ทมุนด์1ลูก และคู่ที่4นะครับลองสตาร์บรูคในเลทปอปอและขอฝากขอย้ำกันอีกครั้งนะครับ ว่าทัศนะที่ให้ไปเป็นเพียงแค่การเอาข้อมูล เอาสถิติต่างๆ มาพิจารณาความน่าจะเป็นหรือทิศทางของเกมเท่านั้นนะครับ ซึ่งไม่มีอะไรการันตีได้เลยว่าจะถูก 100%ครับ ดังนั้นถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนรับฟังแล้วรู้สึกว่าคู่นี้ตรงใจก็จัด หรือถ้าฟังแล้วรู้สึกว่าคู่นี้ขัดใจก็สวนได้ตามอัธยาศัยเลยครับ และสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลากันไปก่อน และพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ